ขอพูดได้ไหม ขอพูดได้ไหมว่า วันเนี้ย หนูไม่รู้แหละว่าใครเชียร์อะไรบ้าง แต่พี่อุ้มเก่งมาก ขอพูดถึงไทยแลนด์ก่อน แล้วก็เห็นวินาที อุ้มร้องไห้นี่โอ้โหน้ำตาซึมเลยอะจะละจะร้องตามเลยอะ ตอนที่ประกาศ top สิบ แล้วก็ top ห้าอะ เชื่อว่าพี่อุ้มทำเต็มที่ทุกรอบมากแล้วจริงๆทำเต็มที่แล้ว เป็นเราเราก็ตื่นเต้นแล้วคนมันเยอะมากทุกคน อย่างนี้เลยอะอ้อมเลยอะ ทั้งโดมทั้งหอ แล้วก็ ใช่ คือพี่อุ้มเก่ง แล้วก็วันนี้พี่อุ้มสวยมาก บอกตามตรงหน้างานสวยมากหน้าฉ่ำแบบ อื้อหือแต่งหน้าแบบละตินที่จริงใจของแท้แล้วก็ อย่างที่เขาบอกแหละ อย่างที่พี่ฟ้าบอกปะพี่ฟ้าหรือพี่ชานะ ที่บอกว่า สุดท้ายแล้วตำแหน่งหรือการประกวด มันก็จบแค่ตรงนั้น แล้วชีวิตจริงคือ มันก็จะเริ่มต้นคือชีวิตหลังประกวด ดังนั้นพี่อุ้มก็ไม่ใช่แค่ มิสแกรนด์ไทยแลนด์อีกแล้ว ก็มีมงของมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเข้าไป มารอดูควีนอุ้มกันต่อไปนะฮะ